มามุดเนาะแต่มุดติดเนาะ
โอ้เจ็บปวด แม่ป้าให้
หาย อ้าวโอ้นาน เจ็บเลย
กินไปนะ
ขี้ดื้อละ
เสียงอะไรดินั่นรอดยังหมด
เศร้า
เจสู คือคนแต่เปียไตครับแม่ยิ้มทำไม
ฮะ
หืม ยิ้มทำไม โอ้แม่กล้วยโอ้ยุงกัด
บอก รู้แล้ว
แม่เป็นกล้วยลาอึ
จ้างรถแดงมาส่ง ในเมื่อเขาเอาของมาส่งแล้ว ก็จ้างรถแดงรถรถมาส่งให้เขามาส่งอยู่ได้วิ่งไปเอาทำไม
โอ้ คุยเลย เฮ้ยเป็นสันแน่ เฮ้ย เฮ้ย สอสีเลี้ยงน้องเป็นด้วย
โอ้สอฉีดไปนะ
ไปไหนวะ มานี่ อะเด้อนางดืออะเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือจึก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 เออจึกเออโอ้ยเมื่อยแล้วครับเมื่อยครับเมื่อยน้อง อะไร เป็นไรฮะ
อะไร
เป็นไรไปล้างจานไปเก็บจานนี่ไป ไปน้องเอ้ยเออครับเยอะ ตายตายลูกเขาตาย
เอา
กุม ใจจริงจริง ฮักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน อายอ๋อออกมาออกมาเลยเอา มันน้ำมัน เจ้าคง บ่สนใจ เอาล่ำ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  ถึงแก่ทำไมวะ
บอกกันไหน
เอาเมื่อกี้
ได้อะไร
เมื่อเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ มันน้ำมัน
ช่วยคุย
เจ้า
จำ
ป้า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 ไปหาเลยน้อง สร้าง
จำชะ
สร้าง
ยามดู
ยียับ
เบ
ยียับนี่ยียับยียับยียับนี่
โป
โป้ยเหรอ
ปีโป
ไปป้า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 
เฮลิ
เอาเราสิทอนหาแล้ว เฮ้ย หาย หายไปไหนน่ะ หายไปไหน เฮ้ยตังมาใช้ในคืนดิ อ้าว ช่องไหนวะ เฮ้ยหาย ไอ้ น้ำมัน เจ้ากอง บ่สนใจ เดินนางดื้อเดื้อเดินนางดื้อจึ๊ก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 
เชียร์
ชี้ครับ
เค
ดูแม่เลี้ยงหลานดูครับให้เสียดูน้องเราไปครับ อันนั้นมันค่าโชค ใช่ไหมให้หาย แต่เอาตายตายเอา ไปบึงหนองนะ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน เมื่อไหร่ลั่นขึ้นหรอวะ อ่าปิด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  แอบแน่แอบแน่ แอบแน่ เปิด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  เปิดนะ
ไอ้แอบแอบแอบคนดื้อไปแอบคนดื้อ
หายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว หายไม่ใช่ไหมพูดหาย ครับ หายแล้วไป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  ไปแล้วเขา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 แล้ว
แอบแอบแอบนอนนอนนอน แอบแอบเสียงเสียง เสียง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 
คิวไปกันยังเลย
แอบแอบแอบ เข้าไปเข้าไปเข้าไป มาไว้เห็ดเห็ดเห็ดไห่เห็ดเป็นอุโมงค์ไห่ ออกก่อนออกก่อน
ไปแล้วเข้าไปเลยแล้ว หาย หายไปเซ็น อ้าวหาย เฮ้
อย่างปลา
หาย อ้าวโอ้นาน เจ็บเลย
กินไปนะ
ขี้ดื้อไร
กินไปนะ
เพื่อนหัวนำปกเลย บอกที่อะไรอ่ะ โอ้เตย ตีมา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 ไอ้จึกจึกเอาเอาเอา
ไปมา
ยังสีเขาไปอีก
มึงออก
ไม่มีอ่ะ
มาออกไป
หัวโขกพื้นเนาะแฮ่
หัวโขกแล้วบอก
เออ
ได้โอ้ยเมื่อกี้เข้าห้องแล้วไม่ได้ยิน
ไปไปไป
อย่า
ไหนไม่ได้แม่เป้าไห้ ไม่ได้แม่เป้าไห้
เขาจะหัวเอาเอาหัวมุดเนาะแต่มุดพิษเนาะ
โอ้เจ็บปวดแม่เป้าไห้เอาเปี้ยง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 เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าดื้อต่อได้บายอู้ลิ้นกระเป๋าแม่อีกอู้พี่สมากินแท้
ไอ้ ไปมุดไปอีก ปกอย่างนี้แม่น่ะ
อ้าว หนีไปเอ้า สไลด์ม็อบ สไลด์ม็อบแม่
ไปไปไป
อาบน้ำแล้ว
เขาคิดก่อนเขาคิดก่อนเขาคิดเขาต้องห้องบอกโอ้ยผู้ใดว่า ไหนลิงอยู่ใส่ลูก ลิงดิชี้แม่พวกเนี้ย
ไฮลิง
ลิงอยู่ใส่เจี๊ยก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 อยู่ใส่ปุ่นแม่ ลิงอยู่ใส่
หามุดหามุด
ลิง
เอาเลยหัวแตกดิ
แล้วนี่เห็นสติไม่ได้จำได้ว่ามันคือ
อ่าไปเอา เนี่ย
เขาปล่อยเขาเปิด เอา
ไปแล้วเคลียร์แล้ว
โอ้ย
เคลียร์แล้วเคลียร์แห้ง
เสียงอะไรเด็กนั่นว่าเสียงหมด
เอา แม่ตีอะไรเบิ้งไหมแม่ตั้งหน้าให้มาแม่ตั้งหน้า มาแม่ตั้งหน้าให้คือคือแก้มมา โอ้ตกตกตกโอ้ตกตกโอ้ มาบองใดมาเจ็บบองใดบอกแม่เบิ้ง เอาลมบ่ อุ้ย เอาอย่าง บอก
เบา เบาเลย ยังไหว
เอาบอ เอาอย่าง เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาอะไร เอาเออแค่นั้นแหละ เอาไม่เอาเอาไม่เอาอยู่
ไอ้ มันน้ามัน จะอะไรเฮ้ย
แต่ถ้าเฮาเนี่ยมันก็เออแต่ถ้าเฮาบ่เนี่ยมันก็บ่ เนาะ
เมื่อกี้เสื้อหอแม่ย้ำมาหอให้
เศร้าเหรอพี่นั่งมากพี่นั่งปากหอมเลยเนาะพี่นั่งว่ามันหัวเราะดิ
เยอะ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  เยอะ
เจ็บปวดแห้งอ่ะเฮ็ดเฮ็ด
ถ้าเฮาบ่เนี่ยมันก็บ่
เจ็บปวดแห้งหน่อย
ไปไปอาบน้ำไปนี่เก็บจานด้วยเออเออหยิบไหมวะ
ขอบคุณครับแม่ก่อนอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ก่อนขอบคุณครับ เอา
อ้าว
ขอบคุณครับ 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 หนูก็ขอบคุณครับก่อนค่ะ ขอบคุณครับกิ้ว กิ้ว กิ้ว
เอาละเยอะเยอะละ
กิ้ว กิ้วกิ้วกิ้ว โอ้ยน้ำลายไหล เว้ยอย่าอย่า
ไปแล้ว
นี่นะแถวว่าแตก
นอนแล้ว
พี่นาย